จ้าหนูจะเอาอะไรคะ เอาอะไร
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
หนูแหละ
ข้าวยัง หนูกินข้าวยัง
หนูทำให้แตก
หนูทำให้แตกเหรอ
ลาบูบู หนูทำเลย ให้แตก
ทำให้แตกยังไงทำอย่างนี้ถอดออก นี่มันถอดได้ วุ้ย เจ็บไหมลาบูบูให้นะบอสดูหน่อยลาบูบู
ลาบูบู
ว้ายลาบูบูตัวใหญ่เลยไหนดูสิตัวใหญ่เลยเฮ้ยฟันไปไหนอะฟันลาบูบูไปไหนอะ มันไปไหนอะฟันไปไหนอะ
ความรักบูอยู่เนี่ย
ฟันบูบูอยู่นี่
ฟันลาบูบูอยู่ไหนตาลาบูบูอยู่ไหน
พี่ทำบูบูให้หน่อย
นี่ นี่ ตีบูให้หน่อย
ไป
เดี๋ยวให้ติดกันบูบูให้
บูบูติดฟันบูบูก่อนเดี๋ยว
เร็วเร็ว
เก็บค่ะอันนี้นะ
เก็บใส่ก่อน
เก็บใส่ค่ะ
มาเก็บแข่งกันดีกว่าเก็บแข่งกันดีกว่าเก็บแข่งกันดีกว่า
ใครจะได้เยอะเอาใครจะได้เยอะกว่ากันเอาถือถือถือ ถือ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  ใครจะได้เยอะเอาเอาเอา ดูรถไฟเดี๋ยวรถไฟพุ้นกระฉึกเห็นไหมนี่ รถไฟอู้ย
รถไฟรถไฟ
รถมา ฉันให้เลย เก่งมาก เทเลยบึ้ม หมดแล้วเก่งมาก
อีกหนึ่งชิ้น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 ตรงไหนคะนี่นี่นี่
นี่นี่นี่ ใช่ ลูชิป ลูชิปลูชิป
เช็ดเว้ยเว้ย เต้นหน่อยพี่เต้นหน่อยพี่เต้นยังไง
น้า
ตอนนั้นบอสเต้นหน่อยเร็วอะไรเนี่ย
อะไรนั่น
โอ้
อะไร
ขนม
ของเล่น
ของเล่นขนม
โอ้
ว้าย
พี่ขา
ไทเดอร์
มาดูชิ้นเนี่ยอะไรเนี่ย
มาเล่นกันนี่ไหนมานี่
มาเล่นอะไรมาเล่นอะไรกันเดี๋ยวมาดูซิ
มานี่ไทเลอร์ไทเดอร์
สไลเดอร์สไลเดอร์
อุ้ย
แม่จะแม่เขาค่ะ
มันจะกินนี่เหรอ
กิน
มันจะเลื่อนนะมันจะเลื่อนเปื้อนเปื้อน
มันไม่เดือน
มันจะเปื้อน
ไม่เดือน
มันจะเปื้อน
เดี๋ยวได้
อ่ะแกะจะแกะให้ไหม
แกะ
น้องคือต้องเก็บตรงนี้
ไปไหนโอ้ยหลังหลังหลัง
อุ้ยเก่งมากใช่
ไม่แกะได้
อีกฝั่งนึง
เอาไปข้างในเหรอ
ใช่ อันนี้เขาเรียกอะไร
ไปนี่ก่อน
ขนมอะไร
ดูข้างใน
หนุ่มเขากระแดก
ช็อกโกแลต
อะไรด้วย
เข้าไปได้ใช่ไหม
เอาอะไรคะ
เอาโฟจะเชค่ะ
มาแล้ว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 
เอาอะไรนะ
ค่ะ
เทเหรออุ้ย อุ้ย
มาแล้วสไลเดอร์มาแล้วสไลเดอร์มาแล้วใครจะเล่นใครจะเล่น
สไลเดอร์มา วู้ เก่งมาก
ใครจะเล่นใครจะเล่น้
โอ
มาเล่นเล่นเล่นต่อคิวต่อแถวก่อนต่อแถวก่อน
มันลื่นไหมนี่มันลื่นไหม เยี่ยม
ต่อแถวก่อนต่อแถวก่อนต่อแถวก่อน
เยี่ยมเลย
โอเค
ขึ้นยังไง ระวังนะ
พี่จะตัวใหญ่แล้ว เว้ยเว้ยเว้ย
เท้าดำมาก
มันเต็มเลย
เออใครนะของใครนะ
อุ้ยอุ้ยไฟช็อต
เหรอ
อุ้ยทำไมเท้าดำทำไมเท้าดำ
โอ้มันเป็นไฟฟ้า
มันเป็นไฟฟ้ามันโดนนะระวังนะระวังนะระวังนะอุ้ยอุ้ย
มาเป็นผม
มาต่อคิวมาต่อคิวมาต่อคิวมา
เอาอะไรคะ
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
แม่มดเหรอ
เอาไม่มา
แม่มดแม่มด
เอาฮาโลวีนเหรอ
ค่อยๆ